ถ่ายแล้ว
ตอนนี้เราก็จะโพ้งเสื้ออยู่นะคะโพ้งเสื้อ เป็นเป็นเสื้อยืดนะคะ เป็นเสื้อยืด ยี่ห้อร้านรถ มีออเดอร์ออเดอร์มา ห้าร้อยตัวค่ะ คอกลม ตอนนี้คือกำลังโพ้งอยู่ไม่ให้ทายจีซัมปะเปะ คอกลมนะคะ สี คอกลมแล้วก็สีสีกับสีกลม ไม่ให้ทานเผลอไกล
อีโหเผลอเมียเออ กล้องนี้มันเป็นกล้องแบบแนว
ก็ทายแต่อันเผลอจากใดในทานเผลอผ้า
อีกกระเพอเมียนึงเนาะถ้าเพอผ้าอีกกระเพอยืมบางนายนึงเนี่ย
แล้วมันก็ทายในเผลออันนี้ นั้นตัดนั้นเป็นสลับ นี่การผลิต ผลิตผ้า
แม้หนึ่งนาทีสิบสี่ เอาสองนาทีไหม สองนาทีเนาะ
อืม
สองนาที
สองนาทีแล้ว
ย่าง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 หมายถึงเอาสองนาที
ต้องไอ้ต้องนานๆ
ห้านาที
กับไอ้สิมวงกลมไงที่นูที่นูว่าเดือไก ที่เฮ็ดทายไก่เกิดเวลาไก่ไอ้ซิมไก่
ปี๊ด
แกซิมไก่
เมแล้วส่วงอีต่ออีกะหกโมงแปะอ้อกี่เนาะ
อีบึนต่อก็เคยไล่แล้ว
บนนั้นก็บนนั้นอยากถ่ายแบบนี้เนี่ยเนี่ย
แล้วตอนนี้ก็จะทำเป็นตัวอีเสียเผลอก็กำลังวอร์มอแท้
เห็นแค่มือเหมีย
ไม่อันเนี่ยถ้าเผลอตรงนี้ เนื้อผ้า
บนนั้นก็ถ่ายภาพ
เออนั่นแหละ กะเผลอ เผลอก็เหนือกระบื้นให้แต่คืออีขี้เลเลย
เผื่อแม่ระวังหนัววันไหนวันนี้ <laughs> อ่ะตัว มาใกล้ที่เมียสองนาทีสามสิบแล้ว
เกาะในซิมเวลาไปแล้วก็ก็เรื่อง
แม่ เอาหกนาทีแปะเมียหกนาทีแปะบอกไหนรีบ ห้านาที
ไม่รีบจีนะ
อืมมีอะไร
ไม่เนี่ยเด้อขันก็ออนเสาะเสาะปุ๊บนะไหม แต่จิตถึงกันเนาะเลย
เมียหกโว อีสองนึงเนี่ยคือ
ซองไม้นะเรื่องไม่สู้ไก่กับอีกกลัวก็ติ๊กไแล้วไม่กดเราจะจะงัดเลยแบบเนี้ยกดเราจะเสียเลยแบบนี้